นะครับเมื่อกี้ มาช้าไปหน่อยนะครับ
ครับผมวันนี้มาเจอกันหมายแรกนะครับ ลองเหยื่อฮวกดูนะครับ ปกติเจอใส่แต่เหยื่อไส้เดือนนะครับรอบนี้ได้ฮวกเหลือจากเมื่อคืนนะครับ มาหมายแรกนะครับ มาแล้วเลยครับมาลุ้นกันนะครับ วันนี้ว่าจะเป็นแบบไหนยังไง พอจะได้กินพอจะได้แกล้มหรือเปล่าครับลุ้นกันเอานะครับบรรยากาศยามเย็น กับทีมงาน หากินหาแกล้มครับกับพี่อาร์มครับกับเอิงเอยครับ ไอ้หนุ่มไก่ชนครับผมติดตามครับ เดี๋ยวประมาณสิบกว่าหลังนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ แดด ร่มลมตก บรรยากาศดีครับทุ่งนาบ้านเรา เดี๋ยวขากลับเดินกลับ ลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ตัวไม่ได้ตัวนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ยามเย็นนะครับ ตามเรานะครับ ตามมาลุ้นกันครับตอนใส่เราก็ ไม่ต้องถ่ายเยอะนะครับ เราใส่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวตัดภาพมาชมเลยนะครับ อีกทีหนึ่ง โอเคครับ ครับพบกับหากินหาแกล้มนะครับกับพี่อาร์มนะครับ ครับผมไฟสองหน้าเลยนะครับโอเคนะครับรอบแรกขากลับเดินกลับมาไม่ได้สักตัวเลยนะครับไม่หมานะครับ มาดูรอบดึกนะครับตอนนี้สามทุ่มแล้วนะครับโอเคครับไปลุ้นกันครับติดตามครับ ครับลุ้นกันนะครับ จะได้หมาไม่หมาจะได้แกล้มไม่ได้แกล้มนะครับ เป็นไง นี่เหยื่ออยู่นะครับ เหยื่อฮวกไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับ นี่เหยื่อยังดิ้นอยู่เลยครับ
โอ้โห อะไรเนี่ย
ของดีอีกแล้วครับ นี่ครับ เชอรี่นะครับ ดีหายากครับไปต่อนะครับ ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับ ลุ้นกันครับดึกๆ เหยื่อฮวกกับเหยื่อไส้เดือนจะเป็นยังไงนะครับ นี่ยังอยู่นะครับ เอา เอาครับเต็มเลยครับ
แรกแรกครับผม
เหยื่อฮวกทำงานแล้วนะครับใสสวยเลยครับ เอาพี่อ้าม หืม สวยครับ ไม่พูดไม่จาเลยครับพี่เอานี่ ใส่ยังไม่ถึงนะครับ
สวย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 ครับผม
ปลดครับ เอาครับเดี๋ยวโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ทำงานแล้วครับเหยื่อฮวกนะครับ พี่อามัดด้วยดิ
เรียบร้อยครับผม
มัดปากด้วย
แต้มแรกครับผม
นะครับไม่ดีรอครับ ใส่เหยื่อก่อนนะครับ
มีลุ้นมีลุ้นครับมีลุ้น
ครับ
ลูกฮวกเรายังทำงานอยู่ครับผม
ทำงานนะครับ หมายนี้หมายแรกนะไม่ค่อยพลาดอะไรนะครับพอได้ครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ โอเคครับไปต่อครับ
มันกำลัง
ครับ
โลแล้วอยู่
ลุ้นกันต่อนะครับ ตอนนี้มีลุ้นนี้นะครับ ยามบอกมีลุ้นนะครับเอาครับดูคันเบ็ดนะครับ
คันเบ็ดจมเลยครับผม
เบ็ดจมครับ
จะไม่อยู่หรือเปล่าครับผม
อยู่ไม่อยู่ครับลุ้นกันครับ มาดูดึกด้วยนะครับ
โอ้ยนอ ตายครับผม
หลุดครับ
สวยงามสวยงาม
ไปครับ ไปลุ้นกันต่อครับ
ต่อครับ
เดี๋ยวพวกทำงานครับ
เอาแล้ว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 ครับผมเอาแล้ว
ดึง ดึงครับ
เอาครับผม โอ้ครับผม
ดึง
โอ้
เดี๋ยวให้ ดึงช้าเลยช้าเลย เอาครับ
ป๊าด
อ๋อครับ
ใสสวยครับผม
อือหือ
ไม่ผิดหวังครับ
ได้นะครับวันนี้ เดี๋ยวพวกทำงานอีกแล้วนะครับ หลุดไปตัวนะครับเมื่อกี้ มาช้าไปหน่อยนะครับ
แก้ว เหยียดแปง สวยกู
หลุดครับ
น่าจะกินตลอดสลับเลยอ่ะ
หลุดครับไซส์สวยครับ
เรียบร้อย แมงมุม
ว่ากันครับ
มาอยู่ตัว
เมื่อกี้หลุดนะครับอันนี้ หนิมซิ่งครับไม่กินนะครับ
ไหนอะ
ครับไปครับ
นี่มันไกลเถอะวะ
ไปเรื่อยๆครับ
เสียเลย เสียดายที่
อันนี้เหยื่อหมดนะครับ ลุ้นไปเรื่อยๆนะครับ
เลยรอนะ ด้ามรุดแล้วครับ
หาเป็ดไม่เจอครับ
นี่ครับผม
จมครับจมน้ำเลยนะครับ ต้องงมแล้วครับอย่างนี้
ลึก ลึก อู้
เอาโทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับจมครับ อยู่ไม่อยู่ครับ มา
มาดูผม
มาดึกด้วยนะฝั่งนี้เหยื่อตายครับ
ไหนอะ
หาเบ็ดไม่เจอครับ อยู่ตรงนั้นแล้วครับ
น้ำลึกนะครับ
ไม่ลุ้นครับอาจจะอยู่นะครับ โอ้โหทำงานนี้นะครับ
โอ้มาครับอยู่ครับนี่ครับตายแล้วครับ ตัวเริ่มเลยครับ โอ้โห งานนี้ครับผม
อยู่ไหมครับ ยาบอกว่าอยู่นะครับผมยังไม่เห็นเลยนะครับ จมลึกมากครับ จับจับตัวมาก่อนครับ
ตายแล้วครับผม โอ้ สดเด็ด
ใส่โลครับ
เสร็จกิโลครับผม ป๊าดเสียดายครับผม
โอ้ย ใส่โลเขาขึ้นมาก่อนนะครับ
โอ้เสียดายครับผมมาตายกันครับ
ยังครับยังใช้ได้อยู่นะครับ นี่ครับ โอเคครับมานะครับมานะครับวันนี้ หัวโยก
โอ้
ทำงานนะครับ
เสียดายครับผมตายก่อนครับ
กดครับ หลุดไปตัวครับ
เสียดายมากเลยนะ
ตัวเดียวเต็มครับ
ตายแล้วสุดๆ ไม่ผิดหวังเลยครับผม
หยุดหวังนะครับ ลุ้นกันต่อนะครับ นี่ครับ
เคยรู้สึก
เหยื่อหมดครับ ลุ้นกันต่อนะครับยาวๆคืนนี้ครับ อยู่กันสองคนนะครับวันนี้ครับทีมงานมาสองคนนี้ครับอีกคนหนึ่งไม่ไม่มาไม่ได้ครับปวดเอวครับ ลุ้นกันต่อครับ
มาแล้วครับผม
เอา แต้มสามมาแล้วครับแต้มสี่ครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โหทำงานเลยนะครับห้ามพลาดนะครับตัวเล็กครับตัวนี้ ไซโลครับสี่ตัวโลครับ นี่ครับ
โอ้โห
ต้องใส่นี่ก่อนนะครับกันไว้ก่อนครับ กดในนี้ครับ
เมื่อกี้มันอุบัติเหตุไปเลย
ปลดพลาดนะครับ
หลุดผ้าหลุดมือครับผม ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับลุ้นกันต่อนะครับ นะครับยังอยู่นะครับ ต่อครับ ใกล้หมดแล้วนะครับอีก ห้าหกหลังครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เอาเลยครับอยู่หัวครับ
ครับผม เบ็ดอยู่ไหนเล่า
เอ็ด
โอ้โห
จมครับ เจอตัวไหม เจอตัวไหม
เจอครับเจอครับน้องครับ นี่ครับเบ็ดโอ้โห
ช่อนครับไอช่อนครับ พันครับ ลูกหัวทำงานแล้วนะครับลูกหัว เอาครับนี่ครับ อืมสวยๆครับเอา
ครับผม
เอาครับ
สวยครับสวยครับ
นี่ครับไม่พลาดนะครับรอบนี้ พันไว้ก่อนครับ ที่หลุดไปก็ไซส์นี้นะครับ สองตัวโลครับ แบบนี้ไม่พลาดนะครับ
สุดยอดครับ
สวยครับลูกฮวกครับทำงานนะครับ เดินจนหาเป็ดไม่เจอครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ หมาครับหมาวันนี้ครับ ครับ
ครับอยู่ครับผม
อยู่อยู่ครับ
ขากลับครับผม
ลุ้นต่อครับ นะครับ มีดึงครับ เอา
โอ้
ไปดูครับ
ดูครับดูครับใสสวยครับผม
เอาแล้วครับเหยื่อฮวกครับ
อ่ามาแล้วครับเหยื่อฮวกดุก็เอานะฮะ ดุก็เอานะฮะ สวยครับผม
นิ่งครับนิ่งครับนิ่ง บองหูทีดิ
อย่าครับ เอาถุงมาครับ
เราไม่ประมาทนะครับรอบนี้นะครับ เราประสบการณ์สอนให้เรารู้ครับ นี่ครับการ
สวยงามครับ
เหยื่อฮวกทำงานนะครับ
ทำงานครับผม ใสสวยครับผมดุครับผม
โอเคนะครับ
กินทุกปลาครับผม
ลุ้นกันต่อนะครับไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ เดี๋ยวบอกว่าเราบอกไม่ใช่เหยื่อครับ
ลูกฮวกนะครับ
ลูกออสครับหรือว่าลูก ลูกฮวกนะครับผม
ครับผมเกี่ยวหางนะครับ ลุ้นกันต่อนะครับ
ครับผม ดูรอบสองครับผม
รอบ รอบสองครับรอบนี้ห้าทุ่มกว่านะครับ จะได้ไม่ได้จะลุ้น
ว่า รอลุ้นครับผม
จะสู้รอบแรกได้ไหมครับรอบแรกได้เจ็ดแปดตัวนะครับ
ครับ
รอบนี้ลุ้นกันต่อนะครับไปติดตามครับ
เฮ้ยแม่มันอยู่ไหนวะ
ลูกปลานะครับปลาช่อนนะครับ
รอแม่มันมาอ่ะ
เหยื่อหมดนะครับ
หาแม่เนี่ย เออ
นี่เหยื่อหมดนะครับไปต่อนะครับ ถ่ายบ้างนะครับไม่ถ่ายบ้างนะครับ นี่เหยื่อยังอยู่นะครับ นี่เหยื่อยังอยู่นะครับ โอ้โหครับ นี่นะ นี่ครับ หากู้เบ็ดกันนะครับเช้านี้บรรยากาศฝนตกนะครับ เช้า ฟ้าครึ้ม ทีมงานนะครับกับพี่อาร์มฮัมซิ่งครับ เดี๋ยวครับมาลุ้นกันว่าจะได้ไม่ได้ครับจะมาไม่มานะครับ ติดตามไว้นะครับ เอฟ ซี หากิน หาแกล้ม ธรรมชาติ วันนี้มามืดเลยนะครับฟ้าแต่เช้าเลย นะครับพี่อาร์มครับทักทายหนะครับ
ครับผม
มาในหมานครับวันนี้
ต้องลุ้นนะครับ
คุณต้องติดตามตามติดนะครับ เช้าฝนตกด้วยนะครับ เย็น นี่เนาะ เด็กแค่พลือพอง
อืม
แค่พลือพอง นี่ได้ทุกตอนไทยเหรอ ซีช่วงไทย เกี่ยวเหยื่อต่อนะครับเกี่ยวเหยื่อไว้นะครับฝนตกอย่างนี้ครับ
อืม
จะไม่ได้ใส่นะครับตอนของวันนี้เกี่ยวเหยื่อไว้เลยครับค่อยมาดูเอานะครับอันนี้ก็เหยื่อหมดนะครับ ร่อนครับ
บรรยากาศดี
อากาศดีครับอากาศเย็นฝนตก
ว่า
นู่นเหยื่อร่อน
นอนที่ไหนอยู่ตัว
หลุด นี่นะครับ
โอ้ อะ
เอานะครับ ไปลุ้นกันนี่ครับ นี่เหยื่อหมดนะครับ เติมไว้ก่อนนะครับยังไม่เก็บนะครับ ค่อยมาเก็บช่วงสายๆนะครับฝนตกครับ ถ่ายเยอะไม่ได้ครับอันตรายครับฟ้าจะลงก่อนนะครับ คนถ่ายนี่สาบานมาเยอะด้วยนะครับไม่รู้เรื่องอะไรมั่งครับ ลุ้นต่อไปครับ
ลุ้นต่อไปครับ
เอาอันนั้นมีดึงครับลุ้นครับ ลุ้นกันครับมีดึงครับ
น่าจะมีลุ้นน่าจะมีลุ้น
มีลุ้นครับเอา แต้มที่สองมาแล้วครับ
ลงมาได้ปะ
ได้ก้มได้ แต้มที่สองครับ เอาพี่อาร์มมาเก็บอยู่นะครับ นี่ครับ
ครับโอ้โห
ช้อนครับ นี่นะครับ
ยามเช้าครับผม
ครับผม เก็บก่อนนะครับถ่ายนี้ก่อนนะครับฝนตกครับอันตรายครับ
ครับผม
เหยื่อหมดนะครับเกี่ยวเยอะก่อนนะครับฟ้าร้องครับเก็บตัวสับแทบไม่ทันนะครับ วันนี้ทั้งลุ้นทั้งเสียวครับ ไปกันต่อครับ
ว้า
ทั้งลุ้นทั้งเสียวครับ ธรรมชาตินะครับเช้าๆฝนตกพรำ ลุ้นปลาครับเสียวฟ้าผ่าครับ ฝั่งนี้ใกล้หมดแล้วครับ ครับ
มันคืออะไรครับผม โอ้โห
ตัวอะไรกินครับ
ทางลงนี่สุดยอดเลยครับ มันแสนทรมานจริงๆ
แต้มที่สามนะครับ นี่นะครับ ใส่โลแล้วครับ สิบตัวโลครับรุ่นนี้ครับ
สายโลครับ สิบตัวโลได้
ครับ
สะสมครับสะสม
แต้มที่สามแล้วนะครับ เรื่อยนะครับ เคยเตียนนึกเตา น้ำ ยังอยู่ครับ
อ่า ว้าขึ้นบอลกีดา จะโหลดจะมันสมองกลางกลางติดบอล
เดินมาดูครับ ใส่ถังมาแล้วนะครับเชอรี่ครับพี่อาร์เดินมาดูคันนี้ครับ ดูนะครับ นึกว่าเบ็ดหายครับจมครับอยู่ไม่อยู่ครับ
นะครับ โอ้
นี่ครับลากเบ็ดจมเลยครับ
โอ้ โอ้ มันคืออะไรล่ะครับ
อยู่ไม่อยู่ครับ
มันเงียบจังล่ะ
ตามครับ ไม่มีดึงครับแต่ว่าคันเบ็ดจมนะครับ ไม่รู้อยู่เปล่าครับ
มันเงียบเงาล่ะ จมขนาดนี้เชียว โอ้ยเสียดายมากเลยครับโอ้โห
ได้นะครับอืม
พัน
ครับน่าจะกินตอน
หาไม่ฝนตกครับนี่ครับช่วงเช้าเราช่วงรวมทั้งหมดครับ สำหรับวันนี้ครับ
นี่นะครับ
เรลิกูลตุลบัต
หากินหาแกล้มนะครับพอได้อยู่นะครับ
ครับผม พอได้ครับ
ฝนตก
สายโลครับผมนี่สายโล
อย่าท่อมอย่าท่อมตัวเลยอย่าตุ้ยตุ้ยอังพก
ฝนตกนะครับไม่กล้าถ่ายนะครับ
ไม่ได้เงี้ยตักมาเลย
มีลุ้นมีเสียวนะครับเสียวฟ้าผ่าครับ
ครับ
มันคือเก่าเลย
หมานคือเก่า อ่ะเรียกอะไร
หรือไงมาเลย
กับข้าวกับแกล้มอยู่นะครับวันนี้
ครับผมได้ครับ
อันนี้ไซส์สวยๆนะครับ
ដាក់យើង
ทำสักสามสี่ตัวนะครับ
กำลังไข่เลยครับ
เอาวันนี้ครัวเมียบนนำเสนอเมนูอะไรครับพี่อาร์มครับวันนี้ครับ
วันนี้จะ
เอายกหน่อยพี่อาร์ม
นะครับ วันนี้ก็ต้มต้มอะไรเราก็กินมาเยอะแล้วใช่ไหมวันนี้เราเอาแบบใส่โรยเกลือย่างดีกว่าแบบย่างๆกินกับส้มตำครับผม
ครับผม
ครับผม
ไอเมนูวันนี้พี่อาร์มบอกว่าเมนู
ย่างครับ
ปลา ย่าง เผาเกลือ
เอาเกลือครับกินกับส้มตำครับผม
ติดตามครับรอติดตามนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ตามตามมาหุ้ม เขามีค่าทุกเลย
นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูวันนี้ ช่อนเผาเกลือ
ครับผม
ก็
ใส่บักอีกใส่บักอีก
ตำหอยเชอรี่นะครับ
ครับผมตามครับ ที่เก็บมาเมื่อคืนครับผมที่เก็บมาเมื่อคืนครับ
กับพี่อาร์มนะครับ ขอคำโตๆหนะครับพี่อาร์มครับให้ เอฟ ซี ได้ดูหน่อยนะครับ
โอ้ครับผม นี่ครับผม นี่ครับดูนะครับ
ไข่ครับ
ไข่ด้วยครับผม เมื่อคืนนี่ครับ
อร่อย
ใส่ครับ ส้มตำสักหน่อยครับ
ไม่ธรรมดานะครับเมนูนี้ ครัวเมียบ่นนะครับไม่ธรรมดาอย่างนะครับ
เอฟซีเยอะเอฟซีเยอะเอฟซีเยอะ
เอา
เอ้ย
เอ้ย เอ้ยนับนะ ยังไงครับ โอ
ยอดครับผ้ม
ยเอาพี่ตุ้ยขายแจมครับอันนี้สักคำใหญ่ๆครับ
นะ ผักด้วยครับใส่ผักด้วยครับใส่ผักด้วย
การันตีความอร่อยครับครัวเมียบ่นนะครับ
เอ้
เดี๋ยวจะหาว่าพี่อาร์มสร้างภาพนะครับ
ย ทางฟาวิ
เอาให้พี่ตุ้ยขายแจมนะครับน้ำพริกครับ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม น้ำน้ำพริกปลาช่อน น้ำพริกปลาช่อน
น้ำพริกปลาช่อนนะครับ ครัวเมียบ่นนะครับ เฮ้ยเป็นไงครับ
อืมเอาตามครับ
พี่พวกเราขนาด
เอ้ย
ตามน้ำไปหน่อยครับได้หน่อยได้หน่อยได้หน่อย
ตามด้วยน้ำครับ
รักหน่อยครับ
นิดนึง บ้านเราเขาต้องมีน้ำตาลครับติดคอ
ดีเนาะเอาได้เนาะ
โอ้ยของนี่เนาะ หาแนวหากินนะแก้มเนาะเฮ้า
เฮ้ยทำไมต้องตำตากันด้วย
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
เยี่ยม
เอาได้หน่อยทำหน่อยหน่อยทำหน่อยเอาจะหน่อยเอาจะหน่อยชิมชิมชิม
เอาวันนี้ครับทีมงานไก่ชนนะครับน้อง
เอาเนี่ยกินป่ากันไหม
เก็บก่อน
เอ๋ยครับ
อ่า
เอาเอา
มาครบครับวันนี้ครับ
แต่บรรยากาศด้วยครับฝนตกด้วยไหม
โอ้โห
ตกหนักเลยนะครับดูนะครับ
ฝนตกมาครับ
บรรยากาศดีมาก
เอาทุกคนตักช้อนครับผมไข่ไข่ไข่แซ่บบ่
มันอยู่ มันอยู่กรุงเทพไม่ต้องอิจฉานะครับ
อ่า
แซ่บบ่ครับผมแซ่บไหมครับ
นั่งรถเมล์ไปทำงานนะครับ
เรียบเรียบเรียบเลยเลย
แซ่บไหม แซ่บบ่ครับ
เอายกมือ
โอ้ยแซ่บโอ้ย
เอ้ย
บรรยากาศ บรรยากาศช่วงฝนตกนะครับเช้านี้ฝนตกหนักเลยนะครับกับ
ฝนมาแรงครับผม
กลัวหากินหาแกล้มนะครับกลัวเมียบ่นนะครับเอาพี่อาร์มขอสักคำ
เอา
คำใหญ่เลยครับเดี๋ยวจัดการ
นี่ครับผมจัดไข่ให้ครับผม นี่เลย เอาแบบ
เอาไข่เลยครับธรรมชาติ
เอาไข่เพียวๆก่อนครับผม
ก้อนเลยนะครับมือไม่ว่างครับ
สวัสดีครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เยี่ยม
อร่อย
มีแล้ว
ตามนี้หน่อยครับ
บรรยากาศแบบนี้มีแล้ว มีบ้านเราเท่านั้น
ด้วย
ครับผม ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์
subscribe ด้วยนะครับ
ครับไข่ด้วยครับผม
กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้นะครับกับเกี่ยวกับหากินหาแกล้มนะครับเราสามคนนะครับกับทีมงาน
ครับผม ครับ
มาแล้ว
แล้วก็เด็กๆครับ
ครับ โอ้
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับโอ
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยว
เคนะครับวันนี้
เดี๋ยวรอหมายต่อไปครับผมหมาย ต่อไปอีกครับ
วันนี้ขอลากันนี้นะครับเดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับว่าจะพาไปไหนนะครับโอเคนะสวัสดี
วันนี้ต้องลา ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครั
ครับ
ับผม
บ